ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเด้อที่เขามาติดตามทางช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าตามจนเจอค่ะพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้วศูนย์เก้าสามเต็มๆเลยค่ะ เอาอย่าพลาดเด็ดขาดค่ะไปติดตามนำกันนะคะสำหรับแนวทางวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปู่กุดใหญ่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าโอ้
ได้เข้าเดาวะ
อ่าหลังแตกเอ่อเอียงก็เก้าสามหนึ่งสี่ออกไป
อืม
อ่าปู่สิเขียนให้แล้ว
สองห้า หกห้า
อืม โอ้ ลงบ่อยๆปู่กุดใหญ่หั่นน่ะของเจี๊ยบแม่นก็ปู่ตัวตั้งเองเนาะปู่ตั้งให้ดิ
ปูก่อน เรียกเขาแล้วนั่นนะ
<laughs> บ่ยากนี่ปู่ปู่กุดใหญ่นะปู่
หลายๆผู้ก็หลงนี่มันนี่ที่ได้สับสนเดี๋ยวเนาะ
เบียกเอียดมานึงบ่ปู่
ว่า นะจัดให้ไปเลยโค้งสุดท้ายจังสรุปมึงอีก
อ่าแม่น
เอาสุดนี้ไปซะก่อน
อ่า พิจารณาก่อนเนาะค่ะปู่
พิจารณาเบิ่งเบิ่งได้หลายเจ้าได้หลายครูบาอาจารย์ใส่อืม
อ่าจะพิจารณาโดนหลายแล้วเห็นบ่บางเรื่องอันนั้น เขามาหลายงวดแล้วเด้นี่
หลายครูบาอาจารย์ไปเทียบเคียงกันไปอืม
เป็นแนวทางนะ
ก็เป็นแนวทาง
อ่างวดที่แล้วศูนย์เก้าสาม
แตกตึมซาเบิดบ้านเลยมาเอง
เข้าเต็มๆเลยเป็นบ่ปู
เขาถืออยู่
อืม
อื
อืม
เตียวเตียวเราไปทางไหนเพิ่นก็ซาอยู่นี่ได้นำหา
ม
อืม
อ่า
บ่ได้แล้วต้องตามไปหาปู่ก่อนจะได้
เออ
เออ
โอ
อาถูเนี่ยตัวมันเขาดูๆเนี่ยตัว
้เข้าติดติดมาหลายงวดแล้วนี่นี่ฟังเว้า
อืมให้
เออ
อยู่นะปูเนาะ
ร้านเอฟ ซี ได้
อ่า
กินปีใหม่เขา
อืม
อ่าผู้ใดเข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
มวนเขาเงียนกันเออ
ปู่สิจัดให้ส่งท้ายปี
อ่า
อ่าโชคให้มัน
ปู่ว่า
เป็นสูตรโบราณมันบ่ปู
สูตรโบราณเฮานี่ล่ะอืม
ท่านจำเนาะ สูตรโบราณครับผม
สูตรก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปหามันโชคมันมานกะได้ออกเม็ดตนก็ไปเอ
สูตรนี่ สืบ
อ
สืบทอดกันมายาวนาน
อืม
อืม
ยาวนานเติบอยู่อืมถ้าบรมครูเพิ่นบ่
โอ้คนถ่ายทอดให้มานะปู
อืม
โอ้ก็ถือว่าสูตรเพิ่นแน่นอนอยู่ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่
อื
อืม
ม
อืมแต่สมัยเจ็ดตัวพุ่นติลอตเตอรี่เจ็ดตัวนี่กี่เนาะ
ค่ะ
โอ
ก่อน้เลขเนาะ
เป็นใบใหญ่ๆพร้อมปู่
อืม
แต่ก่อนสมัยตะกี้เจ็ดตัว
เจ็ดตัวแล้วแต่สมัยอัน
สลากกับใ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 หญ่ๆ
อ่า
วิทยุอันอีหยังล่ะ
ครับผม
ท่านิน
ถ้านิ่นพุ่นแล้วอืม
ซุมื้อนี้ เพิ่นเหลือออกมาเหลือหกตัว
อืม
เออ
ลอตเตอรี่ก็กระชับ
บ่ใครถือได้
ก็
ลงอีก
เจ็ดตัว
ยังถือยากอยู่
อืมเป็นยังถือยากอยู่
แต่ว่าสามตัวนี่บ่มีพลาดครับผมเนาะ
<laughs> สามตัวถือซ้ำที่
<laughs> สามตัวนี่ปู่กุดใหญ่ปล่อยมาแล้วแตกมาแล้วครับ
เอ อสาธุในตอน
เก้าสามก็เข้าตรงๆเลย
โชคมันให้ลูกให้หลานเขาได้กินได้ทาน
อืม
เอาผู้ใด่
อา
ติดตามได้พี่น้องเด้อ
มันก็บ่แน่นอนคือว่านั่นละอืม
อืม
สูตรหนึ่งเดียวในโลกเนาะ
ของไม่เที่ยง
เพราะว่า ทางสอบกันไปหลายหมองคือกันแต่ว่าก็บ่เห็นสูตรลักษณะ
อืม
แบบนี้
คือปู
อ่า
อืม
เนาะสูตรโบราณก็คือแต่ว่าหลายโบราณ
โบราณก็เบิ่งเอา
อ่า
โบราณแบบนี้บ่เคยเห็นครับ
อืม เนี่ยมันได้เอาเอา
อืม เอา
โอ้ย
เอาเข้าดาวด้วยว่าปูงวดนี่
เข้าดาวเลยปีใหม่เลยลูกหลานเลยฮะอ๋อ
อืมพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่ใหญ่เห็นสัตว์อยู่ดอกเนาะเขา
อืม
ครับผม
กล้องเนาะ
อืมเอาเพื่อที่ตามปู่คุณใหญ่อยู่กับยาพาดได้เพียง้เด้อ
อ๋อติดตามเด ออืม
เนาะ
อืม
โอ้
ผู้สิเขียนแบบนี้แหละเขียนทางหน้าก่อน
อืมคือเก่าหั่นละ
<laughs> ทางหน้า
สูตรเก่า
อืม
ทางหลัง
สูตรเดิม
คือเก่าเอาตามตัวมันออกมา
ครับ
อืม
อืม
มาประมวลผลบ่ปู
มาประมวลผล
อ
อืมื
ม
คณิตศาสตร์ฟิสิกส์
อืม
สูตรอินเตอร์
โอ
<laughs>
้มาแรกๆเอารีโมทมาเป็น
อืม
สุดล็อก
สุดล็อก
จุดล็อก
มาได้
บ้านเขา เอาไว้บรรทัดมาให้ก็ได้ใส่เขาแน่สันดอก
ครับผม เอาเอาคุ้มค่าเลยเนาะปูเนาะก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะปูเนาะ
<laughs> อืม อ่า
โอ
แต่แต่สุยหาไม่กูแล้วว่าสัน
้ เออ
<laughs> สุยอยากได้สู้หามา
เออ
งามมาสัน
สุดล็อก
แล้วแต่เธอเลยว่าสันละ
เออ เออ
<laughs>
อ้าวจับคู่
จับคู่บานพี่น้อง
อ่าจับคู่เนาะอืม
ครับผม เอา จับตาเบิ้งดีๆพี่น้อง
เอาคือสีแดงแล้วพ่อ
อืม
เอาเลยครับผม
มันได้แดงแล้วก็แดงล้วนแล้วเนาะ
ตัวตัว
แดงจื้อเกินละปู
เอาตัวสีออกนี่ละแดงๆหนวดเน้นๆเลย
อืมเย็นได้มันแดงเด้
โอ
เอาแบบเน้น้เน้น
ลายมือปูก็งามเนาะ
โอ้ยสาธุในถอน
อืมโตใหญ่
อื
อืม
มโอ้
อันบวชดวนไปเลยมันงามไปดวนดิ
อืม โอ้
อืม
<laughs> ลายมือนี่เต็มปู
อืม
เอาคนก็มาศึกษาเนาะโอ้เดือนเจ็ดนะปูเนาะติดเจ็ดไปตัวนี้
เจ็ดไว้วิ่งให้เขาหน่อยกันหาผู้มักวิ่ง
อืม
ครับผม
เอาสายวิ่งปูว่า
วิ่งสายวิ่ง
วิ่ง
วิ่งอืมเจ็ดกับหนึ่งเด้อ
วิ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งกับเจ็ด
อืม
อ่า
นอกกอคือเก่าละน้ำกันนี่ละหานมาน้ำกัน
เออ เผื่ออาจจะมานำกันพร้อม
อืม
เพื่อเพื่อไม่แน่
นะปู อืม
อืม นะ ตามใจคนจัดขัดใจคนขอ
อืม
อืม <chuckles>
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งให้
แล้วอีกมานี่
อ่า
ครับผม
หลักหนึ่ง
มึก
อ
หลัก
ก็
ืม
หนึ่ง
หนึ่งตัวนี้มันบ่ใครนั่นอ๋ออยู่บ่ว่าซั่นดอกกูว่า เอาแปดหนึ่ง
อืม ครับผม
แปดหนึ่ง
เอามือทั้งแดงทั้งน้ำเงินที่น้อ
โอ
เอาบ่เป็นหยังครับผม
บาดนี้น้อเอฟ้ซีเอ้ยกูก็
อ่า
เอาตัวเด่นตัวรองเนาะ
อ่า
อืม
<laughs>
ไอ้
<laughs>
มือผ้าไปเนาะปู
งงๆอยู่แล้วนี่ก็ได้อืม
อืม
เป็นจังซั่น
<laughs>
หลักเจ็ด
อ๋อ เอฟซีเอ
หลักแปด
เอ้อ
ย
โอ้ ตัวร่มหนาวตัวนี้ปูนี่
โอ้ลมหนาว
แต่ย้อนเพิ่นปิดไป
อ่า
ศูนย์ห้าศูนย์หกใส่น้ำแน่น้อยเนาะ
อากาศอากาศเปลี่ยนแปลง
กันไว้
อืม
ปูศูนย์ห้านี่
อยู่ใต้ต้น
โอ้ขั้นศูนย์มากก็คือศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์หก
อืม ตัวอันตราย
อืมเสียงเนาะ
หนาวแล้วลม
หนาว
เนาะแต่สิปีใหม่เราธรรมดาแล้วปูเนาะ
ธรรมดาประเทศไทยมันมีสามฤดูของเรา
อืม
มีร้อนมีหนาวมีฝน
อืม
เอาพี่น้องเด้อพิจารณาเอา
เอาสามตัวหรือเปล่า
ครับผม
สามตัว
อ่าสามตัวพร้อมเนาะ
อ่า
สามตัวแตก
สามตัวด้วย
สามตัวแตกอีกในแม่
อืม
แตกสามตัวในแม่
ซาจนจนที่เก่าเลยนะเตี้ย
ตาตึม
อืม
ตึมเรียกว่าอย่างนั้น
<laughs>
เออจะได้เฝ้ามากคุณละปู
อืม นี่เขาซาตึง
อ่า
ตึง
เก้า
เอ้า
แปดหนึ่ง
เอา
เก้าแปดหนึ่งทะเบียนรถ
อืม ทะเบียนรถเฮาติว่าสิบ่เข้ากันหยังบ่เนาะบ้านนี้เนาะ
อืม
แปดเจ็ด
มันสิบ่มานบ่เนาะ
โอ้มานบ่ปู
ตัวนี้ก็งามอยู่มาใส่อีกนั่นนี่เอา
อืม
อืม
เอามันกัน
อืม
อ่า
ไปนั่น ตัวนี้ก็นั่นอยู่นี่แต่มันเป็นเลขหามึงเอาละเอฟซีเอ้ย
ครับผมเจ็ดหกเจ็ดบอกปู
อืม เออมันหากันเอา
โอ
สอ้งหนึ่งเจ็ดนั่นแน่ตัวกันเลย
อ่าอ่า
คิดว่าว่าเฉพาะผู้ดอกอืม
ครับผม
มันบ่ทันสรุปอืมสรุปแล้วก็ยัง
อ่าอ่า
ฝันกับบ่ทันฝันอยู่มันข้าหนาว
เอา
หนาว
<laughs> ล่มเลย ล่มแห้งไร
บ่เลิกบ่แล้ว
ครับผม
โอ้แต่วันเออแม่นอยู่
อืม หนาวเดือนงานทาสแล้วบุญบ่
อ
อืมื
เอารวย
ม
อ่า
อ่ะ
อัครยันต์ไปเนี่ยปู
เหมือนเดิมอืม
อ่า
รวยรวยรวย
รวยรวย
ชุดนี้
รวยไม่เลิก
โอ้ยลายมือปู
รวยไม่เลิก เป็นเขาประกวดมันก็ได้บ่
โอ้ได้ละปู
อืม
อืมพูดน่ะ
อืม
ขากแน่เอาบาทเนี่ย
อ้าว
ท่านท่านท่านมีตัวเน้นมาปูหรือ
อืม
อ่
อืม
ว่า
า
อืม
ฮะ
ชุดเต็มบัว
โอ้เน้นคิดว่าคิดคิด
มีตัว มีตัวกลมไปปู
เออ
คิดว่าบ่
หรือว่า
โอ
อ่า
้
อ๋อสิคิดว่าให้เด้อ
อ่าตัว
อ่าดู
คิด
ปู
ดีๆแฟบ้
ว่าโอ
อันสอบส่วนตัวปู
ส่วนตัว
แมน
ครับผม
อืม
มาสีชมพู
อ่า
มันสิหลงสี
อ
อืม
ส่วน
โอื
ม
ตัว
้หนึ่งเจ็ด้
โอ
อืม
อืม
แปดหนึ่ง
อื
แปดสี่
ม ครับผม
เอาหาหยิบหาจับไว้เอฟ
นั่นละอืม
ซี แฟนช่อง
หาหยิบหาจับเออ
โอ
โอ้พี่น้อง
้ มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วไม่ใช่ซิงเกอร์
อ่า อื
อ้าว
ม โอ้กุดไง
โอ้กุดใหญ่
อืม
ชัดเจน โอ้แคปภาพได้พี่น้องเด้อ
มาก่อนเพื่อนเลย
พี่น้อง
ของแท้
อืม
แคปภาพไปนะครับผมเนาะ
อืม
ออกมาเลย
วันที่สามสิบธันวา
อาทิตย์ท่านว่าเนาะครับปู
อืม เอา
เฮงเฮงเฮง
ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อสามเจ็ด
เปิดเข้าดาว
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดสี่
อืม เออ
เนาะ
ทีมไว้ก่อนทีมทีมออเดอร์ไว้
ครับผม อ่า
อืม
อืม
เอาไป ลองมือก่อน
ลองเบิ่งซะก่อน
หามันตรงใจกันกับมันเมียนนวดเนาะปูเนาะ
ตรงใจก็โอเค
อืม
อืม
อ่าพี่น้องเด้อ
ทีมล่างไปก่อน
สูตรเอ่อโบราณ
อ่าวิ่งก็มีหนึ่งกับเจ็ด
โหวิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับปู
อืม
เด่นเจ็ด
เดือนเจ็ดเดือนหนึ่ง
อ่าเด่นเจ็ด
วงกลมอีกเออปูว่าอ๋อคักระบาดนี่เฮงเฮงเฮงปังปังปัง
ตัววิ่ง อ่า เอ อ มัดไว้กันนะอืม
อืม เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่ง
อ่า อ่าพิจารณาเอา
ไว้ให้เป็นแนว